รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
หลังจากที่ได้มาชมผลงานเบียนนาเล่ที่เชียงรายในชุดนี้นะครับผมเริ่มจากที่ได้ไปชมที่วัดร่องขุ่นนะครับของท่านศาสตร์เมธี ดรเฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์นะครับก็ได้ไปชมในถ้ำและก็บรรยากาศต่างๆที่เป็นตรงตรงถ้ำนั้นก็เป็นส่วนใหม่ที่ท่านอาจารย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นนะครับผมและก็ส่วนต่างๆก็ มีผู้ชมมากมายนะครับแล้วก็ชื่นชมในสถาปัตย์และทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอาจารย์ได้สร้างไว้นะครับในวัดร่องขุ่นแล้วก็ จากนั้นเราก็มาที่ เจอกับคุณ สมพงษ์สารทรัพย์นะครับผมซึ่งเป็นจิตรกรเอกคนหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับผมก็กำลังติดตั้งผลงานอยู่ผมมองว่า เป็นผลงานที่มีความ ยิ่งใหญ่และก็มีพลังในการสร้างสรรค์ที่สุดยอดนะครับผมสำหรับงานใหญ่ครั้งนี้ ผมมองว่ามี ศักยภาพที่ทำให้เห็นและรู้สึกว่า เป็นงานที่ทรงคุณค่านะครับผมหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางมาที่แม่ลาวนะครับผมที่เป็นจุดที่เป็นท้องทุ่งและก็ได้พบกับหุ่นไลกานะครับที่นั่นได้พบกับ อาจารย์ธนงศักดิ์ปากหวานนะครับผมซึ่งเป็นจิตรกรไทยที่ทำงานไซส์ใหญ่ๆแล้วก็มีพลังสร้างสรรค์ด้านศิลปินจิตรกรรมไทยสูงนะครับผมก็ได้คุยกับทีมงานก็ได้พบท่านอาจารย์จรูญชัยจิตด้วยนะครับผมซึ่งท่านก็มีงานประติมากรรมที่สวยงามอยู่ในหอศิลป์นะครับ ก็ผมรู้สึกว่า เป็นลักษณะที่ชาวบ้านและชุมชนเข้าเข้าร่วมกับงานเบียนนาเล่ครั้งนี้ได้ดีเลยครับผมเพราะว่ามีบางส่วนให้ชาวบ้านได้ทำเป็นหุ่นไล่กาด้วยนะครับผมซึ่งดูแล้วสวยงามมากมีตัวที่ใหญ่และเล็กแล้วก็เป็นท้องทุ่งที่มีบรรยากาศของงานศิลปะนะครับผมยังไม่ได้เดินถึงท้ายสุดซึ่งเป็น ลักษณะของหุ่นไล่กาที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับผมซึ่ง ต่อไปศิลปินบอกว่าจะสร้างให้เกิดเป็นพืชผักสวนครัวที่ว่าขึ้นไปโอบล้อมอยู่นะฮะผมว่าใน สี่ห้า เดือนเนี่ยเราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นในเป็นเป็นลักษณะของงาน installation ที่ที่จัดวางได้ดีมากนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ได้มาพบกับคุณพานทองแสนจันทร์นะครับผมซึ่งเป็นจิตรกร ที่วาดภาพพระพุทธรูปได้สวยงามมากนะครับผมแล้วก็ได้จัดเป็น installation ตรงพื้นเป็น street art นะครับผมสำหรับคนที่เดินไปก็จะได้เห็นผลงานเป็นระยะยาวหลายกิโลมากครับผมแล้วก็ได้สัมภาษณ์ศิลปินก็ มีนักเรียนมาช่วยและก็มีคุณครูด้วยครับผมสังเกตว่าการที่ทำงานศิลปะเพื่อชุมชนตรงนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ตอบรับกับลักษณะของการจัดวางศิลปะกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวกันผมมองว่าเบียนนาเล่ครั้งนี้ก็คือได้มองเห็นว่าศักยภาพศักยภาพของศิลปินที่ทำงานศิลปะไม่ได้สร้างสรรค์แค่บนตัว frame art อย่างเดียวแต่ก็มีการสร้างสรรค์กับพื้นที่นะครับผมและเพื่อให้ประชาชนมีมุมมองของศิลปะที่เกี่ยวเนื่องกันผมมองว่า แค่จุดย่อยๆที่เราได้ดูกันไม่ไม่ได้จุดใหญ่มากๆนะครับผมแต่ก็ถือว่า แค่ สามสี่ จุดที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วแต่ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ survey เข้ามาใน ราชภัฏมราชภัฏเชียงรายครับผมก็ได้เห็นผลงานของ อาจารย์ที่เรียนปริญญาเอกอยู่นะครับผมซึ่งซึ่งซึ่งสวยงามมากนะครับผมอาจารย์จักริดนะครับผมชิมนอก และก็เราได้เดินมาในส่วนของสวนสมเด็จย่าครับในตอนนี้ ผมมองว่าเดี๋ยวเราจะไปชมผลงานกันต่อไปในข้างหน้าเนี่ยนะครับผมว่าจะได้เห็นผลงาน
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์